เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะจัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจผลิตภัณฑ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยภายใต้แนวความคิด ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่ 16 กับรางวัล TOP Brand Award 2021 เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจและก็เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรฐานที่ดี และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค ณ ห้องแกน 4 ชั้น 4 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นและหนึ่งในนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล TOP Brand Award 2021 คือคุณชุติภา บวรกิจสุธีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทรัตนบวรกิติสมุนไพรจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเหลืองนะคะยาหม่องสมุนไพรยาหม่องอโลมายาหม่องเขียว แล้วก็ยาดมนะคะแบรนด์ช้อนทองมงคลนั่นเองค่ะ
ดิฉันชุติภา บวรกิจสุธีนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทรัตนบวรกิติสมุนไพรจำกัดค่ะ อยู่ภายใต้แบรนด์ช้อนทองมงคลค่ะ ค่ะ วันนี้มารับรางวัล Top Brand Award นะคะ ปี 2021 นะคะ ก็คือมีความภูมิใจมากค่ะ แล้วเราก็ตั้งใจที่เราจะทำผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ สมุนไพรที่เป็นยาสมุนไพรค่ะ เป็นพวกน้ำมันยาหม่องนะคะ ยาดมสมุนไพร ภายใต้แบรนด์ช้อนทองมงคล ผลิตจากสมุนไพร จากธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ ทางโรงงานของเราได้มาตรฐาน FMP ค่ะ ซึ่งสะอาดและปลอดภัยได้มาตรฐานลูกค้ามั่นใจในผลิตภัณฑ์เราได้ค่ะ จุดเด่นของสมุนไพรของเรานะคะ ก็คือของเราเนี่ยอย่างตัวน้ำมันสมุนไพรอะค่ะ ช้อนทองมงคลนะคะ คือจะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ตัวยาเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวได้เร็ว แล้วก็จะมีตัวยาที่เข้มข้นค่ะ พวกแก้ปวดเมื่อยค่ะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมียาดมสมุนไพรที่ตอนนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็คือเป็นตัวที่ฮิตมากค่ะ ตัวนี้ขายดีมาก เป็นยาดมสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรแท้ 100% ค่ะ อย่างของเรานะคะก็คือสามารถ เข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ช้อนทองเฮิร์บค่ะ .com หรือ Facebook เพจ Facebook นะคะ ช้อนทองมงคล Line แอดช้อนทองมงคลค่ะ หรือเบอร์โทร 0819433982 และเบอร์โทร 0969859958 ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์ช้อนทองมงคลนะคะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของช้อนทองมงคลได้เลยนะคะ